นี่ครับตอนนี้นะผมยืนอยู่บนทางรถไฟนะฮะเส้นที่จะมุ่งเอ่อไปทางตลิ่งชันนะฮะผมได้รับเรื่องราวนะฮะว่ามีสองสามีภรรยาหรือตากับยายคู่หนึ่งนะฮะแกพักอาศัยอยู่ในบ้านเช่านะฮะเล็กๆแห่งนี้นะครับ อาชีพของแกคือขายข้าวเหนียวปิ้งครับ คุณยายต้องออกไปขายข้าวเหนียวปิ้งนะฮะหาเงินมาเลี้ยงสามีนะฮะซึ่งป่วยอยู่ที่ในบ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนพี่ๆติดตามเรื่องราวชีวิตจริงของสองสามีภรรยาคู่นี้ไปพร้อมๆกับผมเลยครับ เชิญเลยครับ นี่นะครับผมนั่งอยู่กับคุณตาและคุณยายนะฮะสองสามีภรรยาที่อยู่ภายในห้องเช่าเล็กๆแห่งนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้รับทราบเรื่องราวเนี่ยผมก็เลยรีบเดินทางมานะฮะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณยายเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายกันคุณยายสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ แจ้งเพื่อนก่อนนะคุณตาเนี่ยมีอาการที่หูหูหูไม่ค่อยดีหูไม่ดีนะต้องพูดคุณยายชื่อ
หูไม่ดีค่ะ ไม่ก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินด้วย
ค่ะ
คุณยายชื่อยาย
ป้า คนเขาจะเรียกว่าป้าภัย
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดแล้ว แล้วคุณตาอายุ
แปดสิบสาม
แปดสิบเอ็ดกับแปดสิบสามคุณยายมีอาชีพอะไรครับ
ขายทำขนมขายเนี่ย
เอาขายขนมเนี่ยเหรอ
ทำข้าวเหนียวปิ้งขาย
อันนี้คือข้าวเหนียวปิ้ง
อันนี้มันเป็นไส้เป็นไส้มันไส้เผือก
ที่ อันนี้เป็นไส้ อ๋อก็คือเราก็มาทำอย่างนี้ทุกวัน
ค่ะ
ไปขายที่ไหนครับคุณยาย
แถวราชดำเนินเข้าสาร
ร้านดำเนินข้าวสาร ขายรายได้วันหนึ่งดีไหม
ก็พออยู่ได้วันหนึ่งสองร้อยกว่าบาทกำไร
สองร้อยกว่าบาทกำไรได้เงินมาทำอะไรเนี่ย
ค่ะ ก็ซื้อข้าวกินไงค่าเช่าบ้าน
แล้วก็มาเลี้ยงดู
เออแล้วเวลาตาไปหาหมอแล้วก็ซื้อข้าวมาให้ตาด้วย เนี่ยซื้อข้าวมาให้ตาแบบนี้
คุณยายอายุแปดสิบกว่าปี
เป็นตัวกล่อง
ต้องมานั่งทำข้าวเหนียวปิ้งขายวันหนึ่งแค่แค่สองร้อยกว่าบาทมาเลี้ยงดูตา เลี้ยงดูตัวเอง ไม่เหนื่อยเหรอครับ
เหนื่อยแต่ชีวิตเราต้องสู้ เพราะว่าสู้เพื่อความอยู่รอด
คุณยายมีลูกไหมถามจริง
มีค่ะห้าคน
มีห้าคน
ตายซะสองอีกสามคนไม่รู้ไปไหนแต่อยู่ใกล้ๆก็มีอยู่คนนึง
ก็คือมีลูกห้าคน
ค่ะ
เสียชีวิตไปสองคน
อ่า
อีกสามคนเนี่ยก็คือหายไปไหนไม่รู้
เสียชีวิตไปสองคนแล้วอีกสามคนไม่รู้มันไปไหนอยู่ใกล้ๆก็คนหนึ่ง
อืม แล้วเขาเคยมาเยี่ยมไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาดูแลเลย
ไม่เคยให้อะไรเลย เพราะว่าเขา จะลำบากหรือยังไงไม่รู้อ่ะแต่เขาไม่มีส่วนที่เขาจะแบ่งปันให้เรา
ขายข้าวเหนียวปิ้ง ดูแลตัวเอง ลูกไม่รู้ว่าหายไปไหน
อ่ะ
ท้อแท้ไหมว่าทำไม
ไม่ท้ออ่ะชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องสู้ต้องทำไม่ทำใครจะให้เรา
อืม
นอกจากขายของแล้วถ้าเราไม่ทำก็ต้องไปขอทาน เพราะคิดว่า
อืม
ขายของที่กว่าขอทาน
แล้วเคยคิดจะไปออกไปขอเงินใครไหม
ไม่เคย ไม่มีก็คือไม่กิน
แจ้งเพื่อนก่อนนะครับคือเคสนี้คือคุณยายเนี่ยไม่ได้ไปส่งเรื่องหรือว่ามาทางผมนะฮะก็คือคุณยายเนี่ยก็แกก็ขายข้าวเหนียวปิ้งอย่างที่เห็นเห็นที่คุณตาตัดอยู่เนี่ยนะครับแต่คือเรื่องราวเนี่ยผมได้รับทราบเนี่ยเพราะว่าแล้วผมก็ มีความเห็นใจนะเห็นใจคุณยายเพราะว่าหนึ่งคุณยายสู้ชีวิตจริงๆเลยนะครับคือคุณยายไม่ออกไปขอเงินใครหรือว่าไม่ไม่นอนรอความช่วยเหลืออย่างเดียวนะก็คือคุณยายเนี่ยก็ออกไปข้าวเหนียวปิ้งขายข้าวเหนียวปิ้งแล้วหารายได้มาเลี้ยงตาซึ่งป่วยด้วย
สองปีมั้งปีกว่าสองปีเนี่ย
แล้วถ้าเขาไล่เราอยู่ที่ไหนอะ
ก็ยังไม่ทราบมาวันข้างหน้ายังมาไม่ถึงเอาปัจจุบันก่อน ที่เราต้องทำกินเนี่ยให้มีกินทุกวันก็ อยู่ได้
เป็นคำพูดที่ดีมากนะยายยายนะก็คือยายเขาไม่ คิดถึงลูกไหมถามจริง
คิดค่ะ
พูดเรื่องลูกน้ำตาคลอ ทำไมอะ
คิด คิดทุกอย่างไงคิดว่าทำไมเขาไม่สงสารเราเหมือนเรารักเขาสงสารเขาเลี้ยงดูเขามา แต่อย่างน้อยๆเขาก็ต้องมาดูแลเรามั่งเห็นใจเรามั่งแต่ไม่มีอ่ะ ไม่มีคำนี้สำหรับเขา เราเลี้ยงเขามาโตแล้วก็โตเลยเขาจะเห็นครอบครัวเขาดีกว่าเราอ่ะ เพราะงั้นถึงคิดแล้วไม่ท้อแท้ช่วยเหลือตัวเองตลอดมา
ผมไม่มีเลยคำพูดจะพูดเลย ยายพูดถ้าผมน้ำตาแทบไหลเลย
ค่ะ
คิดถึงลูก แต่ก็ เขาก็ไม่มาสนใจเราก็อยู่ของเราอย่างนี้
ค่ะ
ขายข้าวเหนียวปิ้งทุกวันอย่างนี้ทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับคือเรื่องราวชีวิตจริงของข้าวเหนียวปิ้งนะฮะที่ข้าวเหนียวปิ้งที่ใครๆว่า มองแล้วว่าบางทีเห็นคุณยายเอาไปขายก็ช่วยเหลือคุณยายได้นะฮะเบื้องต้นนะคุณยายมีเลขบัญชีอยู่นะฮะมีเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ ของคุณยายโดยตรงเลย
จ้ะ
นะฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวหลังจากนี้นะครับผมผมจะถ่ายทอดเรื่องราวไปทางหน้า Facebook หรือหน้าแฟนเพจให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนนี้ผมขออนุญาตนั่งคุยรายละเอียดและเก็บรายละเอียดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวเนี่ยเดี๋ยวผมเพื่อนๆที่ติดตามความช่วยเหลือทางได้ทางหน้าแฟนเพจหน้า Facebook อีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมขออนุญาตลาและขอบคุณยายก่อนโอเคขอบคุณครับยาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานทุกคนเลยค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ผมเป็นลูกคนหนึ่ง ผมรัก ถ้าไม่รักผมไม่มาหา
ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทุกๆคน ขออย่าได้ตกต่ำชีวิตอย่าตกต่ำนะมีนะคะ ความช่วยเหลือนี้ขอให้เป็นกุศลส่งให้ ทุกๆคนเป็นความสุข ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวชีวิตของคุณยายข้าวเหนียวปิ้งนะฮะหลังจากที่เราได้พูดคุยกับคุณยายแล้วเนี่ย ชีวิตแกน่าเห็นใจครับแกเดินขายข้าวเหนียวปิ้งอยู่ตามตรอกข้าวสารหรือถนนราชดำเนินอยู่ภายในห้องเช่าเล็กๆแห่งนี้ ยังมีเคสอีกหลายเคสครับที่เพื่อนๆที่ติดตามเรื่องราวและให้ความช่วยเหลือนะครับส่วนเคสนี้ต้องผมขออนุญาต ลานะครับแล้วเดี๋ยวผมต้องเดินทางอีกเคสหนึ่งนี่ครับชีวิตจริงของข้าวเหนียวปิ้ง โชคดีครับ